อันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม
จัดเต็มฟรีดาวน์ค่ะนะคะ
ฟรีดาวน์เลือกรับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบสี่ เดือน
ใช่น้องปุ้ยนะ
ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน
โอ้ยคุ้มมาก
ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทค่ะลูกค้าผ่อนเริ่มต้น
คุ้มมาก
สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ฟ้าเนาะอ่ะวันนี้เรามีรถอะไรคะพี่ฟ้ามานำเสนอลูกค้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องปุ้ยจ้า วันนี้นะคะเรามีเป็น Toyota Altis อ่าต้องบอกเลยว่าเป็นปีใหม่แล้วนะคะ
อ่า ใช่แล้ว
ก็สองคันเลยเนาะสำหรับนี้
มีให้เลือกสองคันอ่า
ใช่สองคันสำหรับหนึ่งคันเริ่มที่คันนี้เลยก่อนละกันนะคะ
เป็นคันนี้ก่อนเนาะอ่ะมา
เป็น Toyota Altis นะคะสำหรับคันนี้นะคะ
เลย
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ค่ะลูกค้าขานะ
ปี สองพันสิบสามอ่า
ใช่ปี สองพันสิบสามแต่ว่าตัวนี้
เครื่องยนต์ใช่ เครื่องยนต์หนึ่งจุดหกจี
หนึ่งจุดหก
ตัวนี้เป็นตัว G ใช่แล้วใช้ได้สองระบบเนาะ
ใช้ได้สองระบบน้องปุ้ย อ่า
ตัวนี้จะติดแก๊ส ซี เอ็น จี ด้วย
ใช่ค่ะ
เผื่อลูกค้าที่หารถวิ่งใช้งานต่างจังหวัดอยากได้ประหยัดเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่รับเป็นในคันนี้เลยใช่ค่ะ
ก็ดูเป็นตัวติดแก๊ส อ่า
แล้วราคาก็ประหยัดมากน้องปุ้ยนะคะ
มาดู ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ฟ้า
ราคาคันนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าต้องบอกเลยว่าถูก
สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ
ใช่น้องปุ้ย
อันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม
จัดเต็มฟรีดาวน์ค่ะนะคะ
ฟรีดาวน์เลือกรับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบสี่ เดือน
ใช่น้องปุ้ยนะ
ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน
โอ้ยคุ้มมาก
ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทค่ะลูกค้าผ่อนเริ่มต้น
คุ้มมาก
สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะนะคะสำหรับคันนี้เลยน้องปุ้ยเนาะ
ผ่อนสบายๆ เงินเดือนสตาร์ท เก้าพัน หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ซื้อได้ละ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย คนเดียวไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเขาหน่อย
นะคะ นี่ดูหน้าตาสำหรับปี สิบสาม นะคะ Toyota Altis ปี
ใช่แล้ว
สิบสามหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะใช่ค่ะน้องปุ้ย
กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นตัดโครเมียมหน่อยนี่เลย
โครเมียมใช่แล้วนะ
โลโก้โตโยต้าชัดแจ๋ว
ชัดใช
อ่า
่
นี่มีกระจังข้างล่างก็จะเป็น อ่า รังผึ้ง
ค่ะน้องปุ้ย
นี่มีครบหมดแล้วเนาะดูไฟอ่า
นี่ดูไฟยังใสสะอาดนะคะ ลูกค้าขา
ไฟของเขาก็จะเรียวโค้งรับตัว่รถเนาะ
ใช
ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้า
ค่ะน้องปุ้ย
เป็นสีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อเนาะของล้อแม็กยาง
ดู ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า จากศูนย์จากโรงงานเลยนะคะ
ใช่แล้วตัวนี้เป็นยางขอบ สิบห้า เนาะ
ค่ะ ขอบสิบห้า
ยางขอบ สิบห้า แม็กโรงงาน นี่
ใช่
ไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้างก็คือแบบ โอ้โห
ออปชั่นครบ
ดวงใหญ่ ดวงใหญ่ สังเกตได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ให้ดูตรงเนี้ย ตรงคิ้วขอบ ตรงกระจกมองข้าง ก็ยังแบบว่าไม่แตกหัก
ใช
ไม่สีซีด
่
ยังแบบว่าสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์น้องปุ้ยนะ
แล้วก็จะมีนี่ค่ะ คิ้วกันกระแทกเนาะ
ด้านข้างค่ะ
ใช่ มีชุดแต่งกับสเกิร์ต มีคิ้วกันกระแทก แล้วก็นี่
ขอบกระจกจะมีโครเมียมตัดด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็เพิ่มความสวยงามขึ้น
นี่ก็ทำให้ สวยงามหรูหราเข้าไปอีกนะคะ
ใช่แล้ว
นี่นะมาด้านหลังค่ะ
อ่ะ นี่มาดูท้าย ไฟของเขาก็จะเป็นเม็ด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 เหมือนอ่าทับทิมเนาะ
ค่ะ ใช่ ถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะเป็นกลมๆใช่ไหมคะน้องปุ้ย
ใช่ เป็นไฟสีชมพูพี่ฟ้า
ใช่
แล้วก็จะมีคาดโครเมียมด้านหลังยาว
ค่ะ
ก็ยังดูใหม่ไม่แตกหักไม่ชำรุดเลย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านในกันหน่อยเนาะ
พาไปดูด้านในค่ะ
อันนี้ก็ของของเขาด้านในก็จะเป็นสี two-tone เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นสี two-tone คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีออกเทาๆเนาะเป็นสี
ใช่
เทาๆ
สีเบจป่ะน้องปุ้ย
สีครีมอะตัดกับสีคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นสี่ดำ
อืม ใช ใช่ค่ะ
แล้วก็คอนโซลกลางของเขาก็จะเป็นสีเทาๆเนาะ ระบบเกียร์ของเขาก็เหมือนเดิมโตโยต้าก็ค่อนข้างขับง่ายเล่นง่ายไม่ซับซ้อนเป็นขั้นบันไดเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ เบาะก็จะเป็นสีครีมเลยนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะแล้วตรงกลางก็จะเป็นจุดๆนิดนึงก็เหมือนแบบว่าเป็นช่องระบายอากาศนะคะ
อ่าฮะ
ให้มันไม่อับเนาะนี่
เบาะอันนี้ก็จะเป็นเบาะเดิมๆจากเจ้าของเดิมเขาไม่มีการหุ้มใหม่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเลยค่ะพี่ฟ้า
ใช่ ใช่น้องปุ้ย นี่มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังกว้างมากน้องปุ้ยเนาะ Toyota Altis อย่างว่าเลยค่ะ ต้องห้องโดยสารเขานั่งสบายนะคะ
ใช่แล้ว
หลังคาก็สูงนะคะ คนสูงคนอะไรนั่งได้สบายเลยนะคะตัวเบาะ
มันเป็นรถเก๋งซีดานขนาดกลางอะเนาะไม่เล็กมากไม่ใหญ่มาก
ใช่น้องปุ้ย ใช่ค่ะ
นี่เลย
แล้วตัวเบาะด้านหลังก็จะเป็นเหมือนด้านหน้านะคะ เป็นเบาะหนังสีเดียวกันเลย เป็นสีครีมนะคะ
อืม
มีช่องหนีบรูระบายอากาศอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็อีกคันหนึ่งค่ะพี่ฟ้า
นี่มาดูคันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้เลย
อ่า คันนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่
ใช่แล้ว
นี่เป็นเชนแล้วโฉมใหม่ไฟใหม่กระจังหน้าใหม่คือตัวนี้ได้ตัวใหม่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้
เป็นตัว เขาเรียกว่า All New Altis ก็ว่าได้เนาะเป็นโฉมใหม่
ใช่ค่ะน้องปุ้ยโฉมใหม่สุดนะคะ
ดูตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี เหมือนกันแต่คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส
ใช่ ไม่เคยเลยค่ะเดิมๆ
และก็ไม่ใช่รถแท็กซี่ปลดป้ายอ่ะเป็นรถบ้านที่ใช้กันทั่วไปในชีวิตประจำวัน
ถูกต้อง ค่ะน้องปุ้ย
อันนี้สามารถเช็คได้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ ตัวนี้มาในราคาเท่าไหร่คะพี่ฟ้า
ไม่น้อยด้วย ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้านะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ใช
ฟรีดาวน์เหมือนกันอ่าดอก่ เบี้ยก็เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ถึงสามจุดแปดเก้า
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากขยายเทอมเจ็ดอ่าเป็น แปด สิบสี่ เดือนก็ได
ค่ะ ลอง้ดูหน้าตาของเขาโฉมใหม่ก็ประมาณนี้ค่ะ
นี่เลย
ต้องบอกเลยว่าหน้าเขาก็จะแบบออกยื่นๆนิดนึงนะน้องปุ้ยเนาะ
หน้ายาวขึ้นมากระจังหน้าของเขาก็จะเป็นใหญ่เลยมีสามแถว
ใช่หน้ายาวมานิดนึง แล้วด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียมเยอะเลย
ใช่แล้วโครเมียมของเขาจะขึ้นมาตรงไฟเลยนะพี่ฟ้านี่เลยค่ะ
โครเมียมเต็ม ใช่ค่ะน้องปุ้ย
เข้ามาตรงไฟเลย แล้วก็ไฟของเขาก็จะมีโค้งเว้าแบบ
ยาวขึ้น ใช่ slope slope ใช่ค่ะ
ให้มันเข้ากับเนาะ ให้มันเข้ากับรูปหน้ารูปทรงของของตัวรถก็เรียกได้ว่าตัวใหม่ไฟของเขาก็สวยขึ้นอ่ากระจังหน้าสวยขึ้น
ใช่ค่ะน้องปุ้ย ใช่สวยเลยสำหรับคันนี้
เนาะแล้วก็ข้างล่างของเขาก็จะเป็นนี่เลยค่ะแต่เขาเรียกว่าอะไรอะกระจังหน้าแต่ว่าไม่ไม่ใช่โครเมียมอะเนาะเป็นแบบว่านี่เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้อ่ะ แล้วก็มาดูแบบโอ้โหมาเรื่อยๆ ตัวนี้ ปี สิบสี่ เชสแล้วตัวใหม่แล้วเครื่องดูโอแล้วเนาะ
ใช่จ้ะ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นยางอ่าขอบ สิบหก
ขอบสิบหก ใช่
ล้อแม็กของเขาก็จะเป็นสีแบบ
เหมือนลมควันแม่น้องปุ้ย
ใช่แล้วเนาะแล้วก็ตัดเงาตัดมุมให้มันเหลือบๆเวลาวิ่งบนท้องถนนมันจะสวยมากเลยพี่ฟ้า
ใช่ ใช่ค่ะ มันเป็นแบบออกแมงเหมือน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 แม็กแต่งอะนะน้องปุ้ย
ใช่แล้ว เนาะแล้วก็มาเรื่อยๆนี่ให้ดูนะคะให้ดู
ค่ะ
ขอบยางแผงจิ้งหรีดเนาะที่ปัดน้ำฝน
ใช่
ไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดใหม่มากนี่เลย
สมบูรณ์ค่ะ นี่ไฟไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างเลยค่ะ
ใช่แล้วเนาะนี่มาเรื่อยๆตัวนี้มันจะเป็นขอบยางประตูเป็นโครเมียมนะคะพี่ฟ้า
นะคะ ใช่โครเมียมก็ยังเป็นโครงแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่ามันก็จะมียางด้วยใช่ไหมน้องปุ้ยแต่อันนี้จะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลย
มียางด้วยแต่อันนี้มันจะเป็นแบบว่าหยา ทั้งเส้นเลย
ใช่ค่ะทำให้ดูเห็นชัด
แล้วก็ ใช่มือจับก็จะตัดโครเมียมหน่อยนึงให้ด
ใช่เรียบหรู
ูเรียบหรู
อ่าสวยมากนะคะสำหรับคันนี้
สวยขึ้นมา อ่า นี่เลยนี่เลยอ่ะ
นี่มาดูกันด้านหลังนะคะ
ต่อด้านหลังไฟของเขาก็จะแบบออกแบบมาใหม่ให้สวยหรูพี่ฟ้า
ใช่ค่ะน้องปุ้ยจะไม่เป็นกลมๆละ
ใช่แล้วจะเป็นแบบว่าแยกเนี่ยตรงฝาท้ายกับข้างๆแต่จะออกรูปแบบมาให้สวยงาม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็จะยาวกว่าเดิมนะคะอ่าปกติถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเก่าก็อย่างที่เราเห็นกันเมื่อกี้มันก็จะสั้นกว่าใช่แล้วก็จะกลม
ใช่แล้ว เนาะมันจะเป็นกลมๆ ไฟเขาก็จะรับกับอันเนี้ยไอโครเมียมตรงกลาง
ๆโครเมียมกลางค่ะน้องปุ้ย
ใช่คือมันรับกันแล้วมันดูออกมาให้แบบว่า
สวยเนาะมันดูแบบใช่ค่ะ
หรูให้สวยใช่ค่ะนี่เลยค่ะให้ดูเลยค่ะว่ารถเดิมมากสีรอยอาร์ครอยทุกอย่างเนาะ
ยังยังสมบูรณ์นะคะ ยังไม่มีการแบบว่าได้เปลี่ยนหรือว่าทำอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ อ่า
ตัว ตัวน็อตนี่ยังสมบูรณ์น้องปุ้ยยังไม่มีการได้แคะได้ไข
นี่ ใช่ให้ดูเลยว่าไม่เคยบรรทุกหนักอ่ะเดี๋ยวเรามาเรื่อยๆเนาะ
นะคะเดี๋ยวให้ตากล้องแพนแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะคะ
ใช่แล้วอ่ะพี่ฟ้าเดี๋ยวเรามาดู
อ่ะ นี่ดูภายในเป็นไงมันต่างจากปีสิบสามมากนะน้องปุ้ยนะ
นี่ ภายใน คอนโซลแบบเดิน เปิดประตูเข้ามาแล้วเห็นคอนโซลด้านหน้าแบบโหหรูหราอลังการมากเข้ามาแล้วมันเหมือนรถยุโรปมากเลยพี่ฟ้า
หรูหรามากใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
คอนโซลของเขานี่ข้างหน้าตรงกลางก็จะตัดด้วยคล้ายๆ Kevlar เป็น
ใช่สวยสีน้ำตาลน้ำตาลค่ะ
ลายไม้เนาะสีน้ำตา ลอ่าฮะแล้วก็ตรงกลางก็จะมีปุ่มแบบนาฬิกาบอกเวลาช่องแอร์อ่าฮะ
มีเวลามีช่องแอร์อยู่ระหว่างใช่
ออปชั่นฟังก์ชันต่างๆของเขาก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่
ซี ดี ฟังก์ชันออปชันเนาะ
อันนี้เดิมๆเลยใช่ไหมคะน้องปุ้ย
เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะพี่ฟ้า
โอ้สวยมาก
แต่ถ้าเป็นเกียร์แบบว่าปรับมือหมุนก็ก็ดีอย่างหนึ่งอะ
ก็ยังเหมือนเดิมใช่ค่ะ
เกียร์แบบเราปรับมือหมุนก็ดีอย่างหนึ่งแบบ
ใช่
สะดวกสบายเวลาขับก็ปรับได้เลย
ค่ะ หมุนได้เลยอ่ะ
ไม่ต้องมองว่าฉันต้องกดอะไรประมาณนี้เนาะ
เอ้ยกดผิดกดถูกนะ
ใช่
อ่า
นี่ มีอะแดปเตอร์มีเกียร์ของเขาก็เหมือนที่เคยบอก
ใช่ค่ะ เกียร์ ค่ะน้องปุ้ยแต่เกียร์เขาทำกับออกแบบสวยเนาะหรูเนาะมีตัดโครเมียมตรงนี้ด้วย
ใช่ นี่ ให้เพิ่มความหรูหราเพิ่มมากขึ้นเนาะพวงมาลัยเขาก็จะมีนี่เลย
ใช่ค่ะ
slope แบบ
ใช่
มันยังไม่ไม่เงาเลยค่ะพี่ฟ้าคือพวงมาลัยแบบด้านมาก
มัน ยังด้านอยู่เลยใช่ค่ะ
พอเวลาเราจับแล้วมันกระชับมือมากเลย
ใช่ค่ะ
นี่เพราะว่ามันยังใหม่อยู่เนาะแล้วก็มีโหมดฟังก์ชันปุ่มควบคุมเครื่องเสียงปรับขึ้นอะไรอยู่ในนี้หมดเลยเนาะแล้วก็เบาะของเขา
ใช่แล้วค่ะ เป็นเบาะหนัง
ภายในของเขาจะเป็น two-tone เป็นเบาะหนังสีครีมเนาะ
ใช่น้องปุ้ย ค่ะ
ดูหลังคงหลังคาพี่ฟ้าใหม่มาก
นี่ยังใหม่มาก ใหม่มากจริงๆ น้องปุ้ยนะคะสำหรับคันนี้
อ่ะพี่ฟ้าไปดูด้านหลังหน่อยค่ะ
นะคะมาดูด้านหลังกัน
ด้านหลังเป็นยังไงอ่า
นะคะ ด้านหลังมาดูด้านหลังเลย นี่ตัวด้านในก็จะเป็นเบาะเบาะตัวหนังก็จะเป็นสีครีมค่ะลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ
ใช่แล้ว
ต้องเป็นต้องบอกเลยว่าเป็นเบาะเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนเบาะนะคะ
อือหือ
ก็ยังสภาพสมบูรณ์ใช้งานต่อได้อีกยาวนานเลยนะ แล้วก็กว้างห้องโดยสารกว้างนั่งสบายค่ะลูกค้า
เนาะ วันนี้ปุ้ยกับพี่ฟ้าเนาะต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ